เรดบูนะครับ ก่อนอื่นก็ขอนำเสนอเพลงประจำกลุ่มก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสโลแกนนะครับ โอเคครับ One two three four แสงตะวัน สามสี่ โอเคนะ สวัสดีครับ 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 และนี่คือรายการ RMUTL Take Me Out นะครับ พบกับรายการนี้เป็นรายการ หาผู้ออกเดทนะครับ และนี่คือสาวโสด สาวโสดของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือเลยครับ ครับและต่อจากนี้ไปนะครับ เราจะให้สาวโสดของเราทั้ง7คนแนะนำตัวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน่ารักจังค่ะ
คุณทำอาชีพอะไรครับ
เป็นด็อกเตอร์ไฟฟ้าค่ะ
สโลแกน
สโลแกนเหรอคะ มาที่นี่มาตามหารักค่ะ
ไปคนที่สองเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนแอนค่ะ
ทำธุรกิจอะไรครับ
อาชีพแม่บ้านค่ะ
ขอสโลแกน
ไม่สวยไม่เลิกทำไม่ได้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อจอยค่ะ
ทำอาชีพ
ยกแก้วค่ะ
สโลแกน
ค่ะ เมาทุกวันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปูค่ะ
อาชีพ
อาชีพเช็ดตึกประโยคค่ะ
โอ้โห เช็ดตึกประโยคนะ สโลแกนครับ
ขาวสวยหมวยอึมไม่ใช่ฉันค่ะ
จะพูดเพื่อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อบีบีค่ะ
บีบีนะ ทำอาชีพ
นั่งทำหน้าสวยอยู่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารค่ะ
เอีย อ๋อลืมสโลแกนนะเอาไม่ยอมไม่ให้ผ่านครับสโลแกนครับ
ดอยอินทนนท์ที่สูงสูงนะคะยังสู้คานทองของหนูไม่ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปักกี้ค่ะ
ทำอาชีพ
ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ธุรกิจธุระอะไรนะครับ
ธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจนะครับ สโลแกนครับ
สโลแกนถึงไม่ใช่ขนมแต่ก็อร่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้งค่ะ
ทำอาชีพ
คนรับใช้ประธานรัฐค่ะ
โอ้ ขอสโลแกนหน่อยครับ
ถึงหน้าฉันอย่างนี้แต่ฉันมีเงินนะ
นี่คือประวัติแล้วก็ ประวัติคร่าวๆของ สาวโสดของพวกเราทั้ง7คนนะครับและต่อจากนี้ไป คือสิ่งที่สาวๆของเรารอคอยไปพบกับหนุ่มหล่อของเราได้เลยครับแทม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย และนี่นะครับคือหนุ่มหล่อของเรานะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายสุภาพพงศ์นะครับ แค่นี้พอครับชื่อเล่นชื่อโทแค่นี้พอ
แค่นี้พอนะครับ ไม่เอาอาชีพเลยนะ ครับ สาวๆทั้งหมดได้เห็นแล้วนะครับใครที่ไม่ชอบ ก็นั่งโหวตนะครับใครที่ชอบก็ยืนโหวตได้นะครับ และสาวๆเราก็เหลืออยู่6คนนะครับเราจะไปถามความคิดเห็นของผู้ที่นั่งโหวตนะครับ ไม่ทราบว่าทำไมถึงนั่งโหวตนะครับ
คือว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่สเปคของฉันนะคะดำก็ดำต่ำก็ต่ำ
คนถัดไปนะครับ น้องปีครับทำไมถึงเลือกผู้ชายคนนี้ครับ
หล่อล่ำตำขำสเปคหนูค่ะ
โอเคนะครับแล้วก็เราจะไปดูความสามารถของหนุ่มหล่อคนนี้ได้เลยนะครับก็ ในหน้าที่นี้ ถ้า สาวๆสามารถนั่งโหวตหรือยืนโหวต ได้เลยนะครับ จัดมาหนึ่งเพลงครับ ขอดังๆครับ โอเคนะครับเราก็ได้ดูความสามารถของหนุ่มหล่อของเราไปแล้วนะครับ ปิดไฟไปหนึ่งนะครับเหลืออยู่5คนครับเราจะไปถามความคิดเห็นของผู้นั่งโหวตนะครับเมื่อกี้คนยังบอกว่าหล่อ ขอถามความคิดเห็นครับ
เพลงบ้านนอกค่ะเต้นบ้านนอกแม่บอกไม่ชอบค่ะ
งั้นก็อยู่บนดอยอินทนนท์ต่อไป
โอเคนะครับก็ หนุ่มหล่อของเรานะเป็นวินาทีที่ระทึกใจนะครับให้หนุ่มหล่อของเราไป ปิดไฟได้เลยนะครับ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
เขาไม่ปิดไฟ เราสวย
ไฟดวงใหญ่ใหญ่
ทำไมคุณถึงเลือกสองคนนี้เอาน้องน่ารักจังก่อนนะครับ
ก็คือ ถ้าสมมุติได้ไปเดทกันแล้วว่าดูจากก้านนะครับ น่าจะแบบสมบูรณ์อ้วนท้วม ถึงว่าสมบูรณ์แต่อ้วนท้วมก็จริงแต่ว่าดูแล้วไปกอดก็จะมีความอุ่นครับ
โอ้ยโอเคครับ คนที่สอง
นี่นะครับ สุดยอดครับเนี่ยนะครับ
ไปคิดจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงนะครับอันนี้ ก็คือว่าเล็กๆสเปกโทครับผม
และเราก็ จะทำความรู้จัก สาวๆให้มากขึ้นให้คนตั้งคำถามถามสาวๆนะครับ
ครับถ้าสมมุติว่าวันนี้เราได้ไปเดทกันนะครับ คุณจะ เลือก10ประเทศอาเซียนคุณจะไปประเทศไหนเพราะอะไร
โอเคนะครับเราจะไปถามสาวงามครับ น้องน่ารักจังครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สาเหตุที่เขาเจ้าจะเลือกไปนะเจ้าสิประเทศที่เขาเจ้าจะไปพม่าเจ้า มันแม่บ้านเขาเจ้าเจ้าเจ้าอยู่แม่ฮ่องสอนไปแห่ง300 กิโลใกล้เหลือเจียงใหม่ก่อน ถ้าตัวเลือกเปิ้ลก็จะหูนะว่าลีลาเปิ้ลเนาะ
โอเคครับ
ค่ะก็จะเลือกประเทศอินโดนีเซียนะคะเพราะว่าอยากไปบาหลีค่ะ
ทำไมถึงเลือกไปบาหลีครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่สาวๆใฝ่ฝันค่ะอยากไปเดทอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผม หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วค่ะ
โอเคครับ ก็ให้ หนุ่มก็ได้ฟังคำตอบของสาวโสด ก็ไปเลือกแล้วก็ วางคู่ไปเดทกันเลยนะครับ จับลูกแล้วมาหาผมครับ ครับเกิด เอาตายได้ อุ๊ยเขาก็เป็นเหมือนกันนะ ขอบคุณครับ
ฉันอยากไปรายการนี้จังเลยอยากเลือกกับเขาบ้าง